เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับ
ไม่เรายังไม่ทำอะไรราคา
เราไม่ทำอะไรเลยราคาจอดไปแล้วอ่ะเสือเนี่ยมันลองชัดเจนเลยไล่บ้านนอกไปอ่ะ
รับค่าปลอบใจไปหมื่นหนึ่ง
อ่า ปลอบใจ อ่าถึงจะเสมอไงยังได้ตังค์นะครับอ่ะเดี๋ยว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 เราเอา
เดี๋ยวเราโอเคเดี๋ยว
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาทหมื่นหนึ่งครับผม
หมื่นหนึ่ง ปลอบใจปลอบใจ อัดฉีด
วัน
เยี่ยม
เดี๋ยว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 ขอขออีกหน่อยครับขออีกหน่อยครับ
นี้เราก็ไม่ถึงกับแพ้นะเพราะยกสี่ถึงมีศอกยกศอก
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวขอหน่อยครับ
แต่ว่าราคามัน
เดี๋ยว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 ขอขอขอ
มันวิ่งแรงไปบางทียังไม่ได้ทำอะไรเลยแรงตาม
ขอหน่อยเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ตั้งใจชกไป
อ้าวสัมภาษณ์หน่อยน้องชาย
เอามาสัมภาษณ์หน่อย สวัสดีครับน้องชาย เป็นไงบ้างไฟต์นี้
ที่ว่าชนะ
แต่มีคนบอกว่าเราถอยเยอะเกินไป ไม่มีเชือกที่ตกแล้วเราเรามีอะไรจะบอกเขาหน่อย หรือว่าสไตล์เราสไตล์นี้อยู่แล้วนะ
ก็ได้ครับถอยถอยก็ได้ครับ ถอยก็ทำได้
เออถอยจะทำได้นะ ถอยแต่ก็มั่นใจว่าทำได้นะ สี่ยก รู้สึกว่าเราน่าจะเป็นต่อไหม
ก็ได้เป็นต่อก็น่าชนะ
เออ แต่เป็นรองเยอะเลยนะ ตกใจไหมราคา เออแล้วยกสุดท้ายนี่ตัดสินใจไม่เดินคือลูกพี่บอกให้ไม่ไม่เดินใช่ไหมอืมอ่ะอยากแก้มือไหม
เนี่ยครับ
อืมน้ำหนัก น้ำหนักนี้ยังได้อยู่อืมอ่ะมีอะไรพูดถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ขอโทษทุกคนนะ
อืมก็แต่ก็ยังดีเลยพี่เจี๊ยบให้ปลอบใจมาหมื่นหนึ่งโอเคอ่ะขอบคุณมากครับน้องชายครับ